โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในช่อง RyukA คนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Forsaken อีกแล้ว วันนี้นะครับผมจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Chance นั่นเองนะฮะ ก็ก่อนจะไปเริ่มดูคลิปเนี่ย ผมก็ขออนุญาตบอกข้อมูลเกี่ยวกับ Chance ก่อนเลยแล้วกันนะครับ Chance นะฮะมีราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญนะฮะ ระดับความยากคือ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ด เจ็ด หรือแล้วแต่ดวงของคุณนั่นเองนะฮะ เลือดมีตั้งแต่ หกสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ความเร็วปกตินะฮะคือ สิบสอง ความเร็วตอนวิ่งคือ ยี่สิบสี่ stamina เต็มที่สุดก็คือ ร้อย นะฮะ Chance นะครับมี passive นะครับคือ unpredictable fate คือ Chance เนี่ยทุกทุกตาที่เขาจะเกิดมาเนี่ยเขาจะมีเลือดสุ่มตั้งแต่ เจ็ดสิบ ถึง เก้าสิบ เลยนะครับผม เราไปดูความสามารถของเขากันดีกว่านะครับ สกิลแรกนะครับสกิล Coin Flip หรือว่าการโยนเหรียญนั่นเอง มันจะเป็นการสุ่มดวงนะฮะ แล้วแต่ว่าเราจะดวงเกลือหรือดวงดีนะฮะ หากว่าสุ่มได้ดีเนี่ย มันจะมีเสียงติ้ง แต่หากว่าสุ่มได้แย่เนี่ย จะมีเสียงตามนี้เลยนะครับผม และเราก็จะติด weakness ไปด้วยนะฮะ เอาง่ายๆคือ ถ้าคุณยิ่งเกลือเท่าไหร่ weakness มันก็ยิ่งเยอะเท่านั้นนะฮะ สกิลหนึ่งนะฮะ คือสกิล Shoot ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตรงตัวเลยนะฮะสกิล Shoot นะฮะคือการยิงใส่ฆาตกรนะฮะก็ตามที่เห็นเลยนะครับผม ต่อมานะครับสกิลต่อไปสกิล reroll หรือการสุ่มเลือดนั่นเองพอเรากดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะเป็นการสุ่มเลือดตั้งแต่ หกสิบ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณนั้นเท่าที่ผมรู้มานะฮะซึ่งในทางที่ผมแนะนำนะฮะเวลาเราจะไปบู๊อะไรเนี่ยแนะนำว่าเราต้องกด reroll ก่อนนะฮะทำให้เลือดเราประมาณร้อยหนึ่งเป็นต้นไปประมาณนี้นะฮะน่าจะเป็นทางที่ดีแล้วก็เหมาะกับ Chance มากกว่านะครับต่อไปนะครับสกิล Hat Fix หรือการซ่อมหมวก มันเป็นการลด weakness นะฮะ คือสมมุติว่าเราใช้สกิล Coin Flip แล้วติด weakness หนึ่งแล้วทีนี้พอเรารอ weakness หายแล้วเรากดอีกเนี่ย เราจะกลายเป็น weakness สองนะฮะ ก็คือถ้ายิ่งเกลือเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งติด weakness เยอะเท่านั้นนะฮะ แต่ถ้ากดใช้ Hat Fix แล้ว ความเกลือคุณจะหายไปทันทีนะฮะ ไม่เชิงว่าหายไปหรอก แต่ว่ามันจะรีค่า weakness ใหม่หมดทำให้เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะโดนตีทีเดียวแล้วเราตายนั่นเองนะครับผม และสิ่งที่ผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ แนะนำว่าต้อง coin flip เนี่ยให้ได้พวกเนี้ยสามแต้มนะฮะ มันจะลดโอกาสในการยิงเกลือนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู นี่นะครับ อันนี้คือยิงโดนนะครับ นี่นะครับ สมมุติว่าเรากดใช้สกิล coin flip แล้วเราได้แต้มมาหนึ่งแล้วเนี่ย แนะนำว่าอย่ารีบแบบไปยิงนะครับ เพราะมันมีโอกาสสูงมากที่ปืนจะระเบิดหรือว่าปืนมันจะยิงไม่ออกนะครับ และฆาตกรมันจะเล็งมึงทันทีเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วครับ แนะนำว่าเราต้องได้พออย่างต่ำก็สามนะครับ มันจะมีโอกาสในการยิงง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าแบบมี point สาม point แล้วแบบยิงแล้วปืนระเบิดเนี่ยไปทำบุญบ้างนะครับ ฝากไว้ให้คิด โอ้โห ยูทูบเบอร์สายบนอีกคนหนึ่ง
กินโคตรข่วยไอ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 ทุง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 สะฮูร
โอ้โห เป็นคอนเทนต์ที่ดีมากพี่
เอาโบมารีมาเลยครับ
อืมวันเอก
ไอ้เหี้ยนี่กากกูบอกไว้ก่อนไอ้เหี้ยนี่เล่นเก้าชั่วโมง
โอ้โอ้ใครเนี่ย แล้วอยู่ๆก็มาเต้นคืออะไรเนี่ย
ไอ้ อีเลียสอะ
เฮ้ย
โอ้โหฟันมาอย่างนี้เลย
โอ้โห พี่ชายมันโคตรโหดฟันต่อหน้าจัด แน่ อันแน่
โอ้โหไอ้เชี่ยฟันกูยังไม่โดนเลยดู ไอ้เบา
เน็ตเน็ตน้องกากหรือเปล่าครับเออบอกเลยใช่ไหมอย่าใช้เน็ตทูมุ
มันเลยกู
ไหนมึงอยู่ไหนน่ะ
เดี๋ยวชิงฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหาไม่ต้องหาไม่ต้องหา อันนี้
มึงจะยิงหาแม่
<laughs> เฮ้ย โอ้โหจังหวะนี้นะครับโอ้โหฮะฮะฮะ โอ้โหพี่ชายแบบ
เอาดิ
โอ้โหจังหวะนี้นะครับ อืมโดนไป นะอันนะ อันนะโอ้โหปลาไปไหนพี่เดี๋ยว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  อ่ะเรียบร้อยอ้าวเรียบร้อย
ไอ้พี่ อ้าวโดนโดนเดี๋ยวกูเอง
โอ้ my god อันนี้
กูเอง
อันนี้เฮ้ยโอ้โห โอ้สงสารสงสารคนเล่นใหม่จังเลย
ตอนนั้นกูจะ โดนกูเฉยไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วฆาตกรร้องไห้
แม่งกูทำกูไม่ทำของกูเอง
โอ้โห โอ้โหขนาดกูติดสโลนิตพี่แกยังตีกูไม่โดนกูสงสารจัดอะฮะ ฉันตายเหรอ แกบอกนะฉันมันจูกโง่เกิน จนให้คนอย่างเขาโมโหโอ้โหโอ้โหไม่ไม่น่าแล้วไม่ไม่ไม่ต้องฮันแน่แล้ว สวยสวยสวย แต่ไม่น่าหมดอย่าให้พี่แกกดเดี๋ยวพี่แกเปิดโหมดร่างทอง พี่ชายแบบเอาโหดจัดโอ้โห เอ้า
ยังไม่จบอีกเหรอ
เออพี่แกเหลือคนเดียวเลยเลยเชนเลสกี้ ชืบโอ้โห
ไอ้เหี้ย
ตืดตืดตืด
กูนึก
จังหวะนี้ครับเรามาดูฉากต่อสู้ที่โคตรจะโอ้โหพี่แกมองเชนเลสกี้ไม่เห็นเอา จังหวะนี้นะครับโอ้กูเห็นแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหปลาไปไหนครับพี่
มึงโดนกู
โอ้โหตีก็ไม่โดน
โอ้
ศึกโคตรสูสีไอ้ยิศึกโคตรสูสี
ทุกคนเลย สองตัวเนี้ย
ศึกสูสี จังหวะนี้ครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโอ้โหต้องขึ้นไปแล้วไหมขึ้นเอ้าเอ้าเออเขาลงไปแล้วโอ้โหแล้วมึงยังจะปาดพี่แกคิดว่าปาดลงข้างล่างได้ โอ้โหปาดโดนด้วยนะครับ ตีโดนโอ้โหจังหวะนี้นะครับ ศึกอันดุเดือดนะครับเชลเลชสกี้นะครับเชลเลชสกี้จะรอดไหมเรามาดูกันดีกว่านะครับ โอ้โหเปิดโหมดล่างทอง
พี่แกทำอะไร
อืมไม่โดนได้ไงครับเลือดแม่งเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โหพี่แกตีอากาศอืมเรียบร้อยไม่รอด เป็นการพากย์ที่ดูเดือดมากครับ โอ้ my god เฟรมบอยนมตู
<laughs>
<laughs> มันต้องบีบหน้ามัน
How dare คือเอาแม่งจนเหลือเชลสกี้ไว้ แต่ใช่มึงต้องตาย
ใช่ใช่กูจะรอดหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องกูจะตายหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่อง โอ้ยยิง อันนี้ยิงจริงเลยยิงไม่โดนอ๋อโอ้โหจังหวะนี้ครับอีเลียสจะตายหรือเปล่าครับ อือหือกูยังยิงไม่โดนเลยมันจะเหลือนี่เป็นศึกที่ดูเดือดมากนะครับระหว่างเฟรมบอยโอ้โหแม่งเอานมหนีบหน้าเอ้ยมันเอานมหนีบหน้ากูไอ้เหี้ย
อืมเอานมดิ
อันนะ
อยู่ไม่กับเทกับอิด
ทำภารกิจดีกว่าไอ้ตูน
ปึ้งโดน มึงอีกตัว
เจอ เจอของดี ที่อีที่กูไม่ต้องพึ่งอีเลียส
เมคิดได้ดิ
yeah
กูก็เจอเนาะ
ผีเจอก็เก็บไม่ได้น้องๆ
น่าจะเก็บไว้เนาะ หนีตายเลย
Oh my god
one by one กายออกมาซะดีๆออกมามอบซะ
มอบตูด โอ้โห
โอ้โห
โอ้ไม่น่าสายจอเลยมองไม่เห็น นี่นะครับโอ้โห
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆเอาดี
อุ้ย โอ้โห
ๆมึงยินบอกมึงทำด้วยอะไรเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นครับพี่ผมผมจะตายแล้วพี่โอ้ยอย่าเอานมหนีบหน้าผมเลย โอ้ยโดนหน้ากล้องพี่โอ้โห
ไอ้เหี้ยตัวมันดำกูมองไม่
ไอ้เหี้ย